โอเค อยู่ช่อง polo bom BOM 2742 วันนี้จะมาลองเล่น FreeFire ด้วยโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A5 2017 ในปี 2021 ว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเนี่ย FreeFire เดี๋ยวเจอกันในเกม บาย
อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย ผมจะปรับกราฟิกให้ต่ำที่สุด คือราบรื่น แล้วก็เปิดโหมด frame rate สูง ขั้นสูงนั่นแหละ เริ่มไปเล่นเกมมาเลยมา Samsung Galaxy A5 2017 เครื่องนี้เป็นเครื่องมือสอง ซื้อมาราคา 1,000 บาท ซื้อมาจากคนโดยตรง ไม่ซื้อจากพ่อค้า ถ้าในปี 2021 เนี่ย Samsung Galaxy A5 2017 เนี่ย จะขายอยู่ที่ราวๆ 4,000 ถึง 6,000 ราคามันเปิดตัวปี 2017 ราคา 14,000 แต่ผมโชคดีไง เจอเครื่องราคา 1,000 บาท ปกติมันขายอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 เอ้ย 4,000 ถึง 6,000 ตามสภาพเครื่อง เครื่องนี้ Samsung Galaxy A5 2000 Samsung Galaxy A5 2017 สามารถ stream ได้นะ เป็นบางเกม แต่ stream ได้ไม่นานหรอก เครื่องจะร้อน แต่ก็พอได้แหละ stream ได้พอได้อยู่ แต่ก็ไม่ควร stream ว่าเครื่องมันร้อนเร็ว แล้วมันทำให้เครื่องกระตุก แล้วก็เครื่องนี้รองรับเสียงภายใน มาโดดเลย เราไม่ซีเรียส เราเป็นสายบู๊ จังหวะนี้ครับพี่ เร่งความเร็วไป พุ่งพุ่งพุ่งอ้าวเฮียก็ผิด มา เรียบร้อย ผมเล่น Free Fire ไม่เป็นนะ เล่นแต่ ROV FreeFire ผมไม่เล่นมา1 ปีแล้ว เล่นเฉพาะตอนอัดคลิปนี่แหละ คลิปล่าสุดที่ผมลง Free Fire ก็ราวๆ1 ปีแล้วมั้งเอ้ยมีคนลงนี่หน้าเราปืนอะไรเนี่ย ปืนก๊อก ปืนพก ขออนุญาตเปิดสุดนะ เพราะว่าไม่ได้ยิน ปืนอะไรวะเนี่ย ผมอาจพูดไม่ชัดนะว่าผมเป็นคนพูดติดอ่าง แต่จะพยายามพูดให้ช้าๆชัดๆแล้วก็เราอยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินหรือวะ โรงเก็บเครื่องบิน มีอาการแหลกอยู่ แต่ไม่มาก โอ้ยเหี้ยปืนอะไรวะนี่โคตรรัวเลย โอ้โห ปืนอะไรเนี่ยโคตรรัวเลยวะ เดี๋ยวนะ เราเจอคนน้องเจอคนอยู่ เดี๋ยวนะ กูก็นั่งมาแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันมาแล้ว เมื่อกี้ทัชสกรีนหล่อนนะ ทัชไปเอง เครื่องนี้มีปัญหานะ ไม่รู้ว่า Samsung Galaxy A5 2017 จะเป็นเครื่องหรือเปล่า คือ touch screen จะหลอน ทัชไปเองอ่ะ อีกแล้ว เฮ้ยคน เฮีย อู้ตายเฮ้ยแม่งเอ้ย ตาย โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง ว่า Samsung Galaxy A5 2017 เล่น Free Fire ได้ไหม ตอบไปเลยว่าได้เล่นได้ เล่นได้ลื่นๆเลย ถ้าปรับราบรื่น แต่ถ้าเราอัดหน้าจอแล้วปรับราบรื่น อาจมีกระตุกบ้าง frame rate น่าอยู่ที่ราวๆ 40-50 frame rate ไม่ถึง 60 แน่นอน เพราะว่าผมเล่นผมรู้ว่ามันแบบมันกระตุกอะ แต่มันเล่นได้อะแต่มันกระตุกนิดนึงอะ แล้วก็ ไอ้ Samsung Galaxy A5 2017 เนี่ย สามารถ stream เกม Free Fire ได้ ผมลองมาแล้ว แต่ stream ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเครื่องจะมีอาการร้อน แล้วก็พอเล่นเนี่ย มันจะกระตุก อ่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง polo bom ด้วย อาจจะมีคำพูดที่วกไปวนมาพูดติดอ่านพูดไม่ชัด ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมเป็นคนพูดไม่ชัดอยู่แล้ว อ่ะ บ๊ายบายบายบาย